ค้างกี่วันแล้วเขาไม่จ่าย
หนูโหลดช้าเกินไปเปล่าวะ
ไม่
ฮะ
ตายไปแล้วไอ้เหี้ยตัวไหนตัวจริงก็มึงติ๊กไหน นี่เหรอ เออ เออดิ
ก่อนหน้าก่อนหน้าที่พี่ก่อนหน้าที่น้องมาพี่มีในบัญชีเท่าไหร่
แปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ หน้าจอมันเล็กๆอ่ะ
อ๋อใช่พี่โอนให้น้องเท่าไหร่แล้วอ่ะพัน
อยู่ใกล้กันมากเลยใช่ไหมน้องลูกเกด
เจ็ดร้อย
ตัวหยุดตัว H
ใกล้กันมากเลยค่ะ
ตัวหยุดมันตัว H ใช่ไหมกูต้องกดตัว G อ่ะ ตัวหยุดกูต้องกดตัว G แทนตัว H อ่ะ
สามพันสองอะไร
กูเล่นไม่ถนัด
ค่าบ้านก็ไม่เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง
เสียง stream เข้ามันบันทึกด้วย
ค่าห้องพี่เป็นคนจ่ายแล้ว
<laughs> มานาหมดก็มาครับ จังหวะนี้ เทส เหมือนเล่นอีกเกมอะแต่ feel มาอีกเกมนึงอะประมาณนั้น <laughs> เล่นหมดทั่วไปก่อน โรงงานไปพี่นุ่น ไม่มีอะไรเลยอะ ของไม่มี เฮ้ยวันนี้ น้องกล้องเงียบแปลกๆน่าจะวิ่งไปทางโพชิโนะแหละพี่นุ่น เพราะเหมือนแถวนี้มันจะฟาร์มไปแล้ว ถ้าตัดเล็บว่ะ <laughs> ฟิลได้อะเออ ไม่เป็นไร บอกเลยแล้วเราออกวินวอล์กไปดิแล้วก็ค่อย ค่อย skill หนึ่งเข้าไปโหดโย <laughs> โอเคค่ะ มีตัววิ่งเข้าบ้านฟาร์มหนึ่งตัวขึ้นชั้นสองละ ตอนนี้อยู่บ้านอยู่ใช่ใช่อยู่ชั้นสอง เดี๋ยวนะเปิดแสงอะ โอเคครับ เจอละเจอละ อยู่ด้านด้านหน้าตัวหนึ่ง ระวังระวังพี่นุ่น อยู่บ้านห้องสมุดตัวหนึ่ง บ้านห้องสมุดบ้านห้องสมุด หลังไอ้วอลอะหลังไอ้วอลฮัลโหล น่าจะลงเนินไปละ ทำไมหนูจับหน้าจอไม่ได้เลยวะ ป้าด น้องเบฟ
บทนะ
เฮ้ยวันนี้น้องเงียบจริงไว้ยพี่นุ่น เงียบจริงเงียบจังมาแปลกว่ะ ไม่หนุกเลย เอ้า สรุปว่ายังมันหนีไปแล้วปะ
ก็ไม่เราไม่เคยไม่ได้อยู่
อืมไม่มีไอ้นี่แหละเอาลูกซองไปจะเล่น วี เอส เอ้ย
ความดีและความโม้
เอ็ม พี จะหัดเล่น เอ็ม พี อ่ะพี่นุ่นไม่มีกระสุนเอาเจอละ
เที่ยงคืน ซีรีส์ที่มี
ไป
น้องอยู่นี่แป๊บเดียว
ไวเกิน แล้วเอาล็อกมาด้วยนะประเด็นอะ
เดี๋ยวก่อนนะ ที่น้อง
<laughs> เพราะ ถ้ามันน่าจะอยู่แถวนี้แหละพี่นุ่น เนี่ยสอบอยู่ข้างต้นไม้อะเธอยัง ทำไมตอนเย็นเล่นได้ตอนนี้เล่นไม่ได้แล้วผม โอ้โห อุ้ยอุ้ยเฮีย เดี๋ยวเดี๋ยว เจนุ่น สองตัวต่อหน้าหนูแล้วหนูก็ค้างจริงๆ มีคนเดินด้วยนะ หลังไอวอลตัวหนึ่ง อย่ารังแกผมสิครับ เออ เห็นได้ยิน มันเจ็บไปแล้ว <laughs> เจอว่ะ โดนหัวไปแล้วอะตรงเนินพี่นุ่นน่ะเจ็บ เอ้าตรงปะตรงนี้ก็มีเว้ยเสา อย่ารีบตายนะ โอ้รีบตายเสย เดี๋ยวแล้วดู damage ผมก็ไม่ต่างกับพี่นุ่นปะ แล้วดูคิวผมดิ เออ ก็จะประมาณนั้นแล้วนะ จ้ะ สุดๆ พี่ทำดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเด็กๆอะไรกัน <laughs> เออนานๆจะได้ยินเสียง ไม่มีไร บอกเลย นะ อุ้ยโบโลน่าก็ อยากบอกว่าน้องเบฟหายไปมีคนมีตัวแทนน้องเบฟเฉยเลย เจ๊ก็ไปอยู่ห้องนู้นน้องเซลนี่ เออ เหมือนเหมือนเจอคนนิ่งอ่ะ เหมือนเหมือนเกิน เหมือนเขาเกิดมาเพื่อปั่นผมอะ แต่ละคนอะ อุ้ย เจ็บนิ้ว บะหมี่ อิหยังมาพังทลาย โอ้ยเจ็บอะเจ็บอะเจ็บนิ้วอะ เฮ้ยลืมกด เออลืมไปว่า น้องลูกเกดเขาแรงแดงแล้ว <laughs> ตอนนี้พาน้องเบสมาวอร์มมืออะก่อนหลังจากที่ไม่มีเน็ต เล่นมาหลายวัน เฮ้ยทำไมถึงไม่มีนี่เลย สวัสดีนะครับเฟซบุ๊กสองคนนะครับ จุ๊บจุ๊บ ถ้าหนูลงที่หอนาฬิกา น้องเวฟต้องร้องไห้ แน่นอน เชื่อหนูไหม เอ้ย ลงลงสี งั้นต้องลงหลอนาฬิกาเหมือนเดิม เออ เปลี่ยน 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 เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่
เออจากชาตูไม่คือว่าเป็นโชตาตู
<laughs> ก็ธรรมดานะครับ มันคือที่ใหม่ แมวแมว จะให้เป็นที่ปรึกษา ผมไม่มีปืนไกล เอาสิครับก็มาดิครับ ไม่ไม่มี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 ของแล้ว ตอนเนี้ย แค่กระสุน เอ อาร์ ไม่มี ชุบได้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  ชุบได้ชุบได้ มันล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว ล้มไปแล้ว สวย มันชุบกันน่ะ ยิง ใครมีปืนไกลยิงเลย ยิงเลย ปืนไกลอะ สวย สวยครับ คุณกล้าชุบเรือผมได้ยังไง โอ้ เศร้าเศร้าสุด โอ้ย โอเคครับมีใช่ไหม โอเค เอาสองพออุ้ยขอบคุณครับ ดูเดือดไหนเนี่ย หอนาฬิกา แน่ ๆ เลย โอ้อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ ว่าแล้วได้ยินเสียงสเก็ตบอร์ดฮัลโหลอุ๊ยเยอะเยอะล้มหนึ่ง เจนุ่นเจนุ่นล้มไปแล้วสอง น้องเบฟหลังเสาตัวหนึ่ง ขอบคุณครับ หลังจากน้องเบฟหายตัวไป เฮ้ยหนูกลัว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 เดี๋ยวไปด้วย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  ไม่มีมีแต่ระเบิด นี่กับระเบิดวาง พี่นุ่นมีมี เอ อาร์ ไหมขอหน่อย วิ ได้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 เอาแค่นี้แหละ มีแค่นี้เอาแค่นี้ ไป ไม่ทันแล้วพี่ วิ่งแล้ว ฉันไม่สามารถย้อนกลับไปได้ในตอนนี้ พี่นุ่นมาโรงงานกัน ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เหมือนเมื่อกี้ไง โอ้ยเจ็บใจ หนูจะไปไอ้นี่เป็นอะไรน้องเกดเป็นยังไง อยากลงแรงเหรอ ได้นะ <laughs> อ๋อ โอเค ตอบก่อนได้ไม่เป็นไร เข้าใจ เฮ้ย มันยิงน้องเบฟอีกแล้ว เฮ้ย ล้มไปแล้วหนึ่งตัว พี่นุ่น น้องเบฟ bye bye หลังไอวอลเหลือตัวเดียว หลังไอวอลกำลังมาชุบเพื่อนพี่นุ่น นั่นน่ะหลังหลังเสาปูนเคน่ะ ใช่เหลือตัวเดียวแล้วตอนเนี้ย โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ น้องเบฟ ดูดิ หนูอุตส่าห์ยิงมันล้มไปแล้วอะ พี่ดาวเริ่มได้ปะ <laughs> น้องเบฟอยากให้พี่ตายก็ไม่บอก ถ้าพี่ไม่ตายน้องเบฟจะไม่เปิดไมค์ใช่ปะ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยเอ็มเอ็มพีสวย น้องเก็บไปแล้ว เออ น้อง น้อง น้องโจ๊ก นี่ไง โอ้ยเจ็บหมดไปสี่ร้อยน่าจะ น่าจะสุ่มโปรลิงก์แล้วไม่ได้ฮัลโหล <laughs> แต่กว่าจะได้ skin เนี่ยหมุนไปสี่ร้อย <laughs> skin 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 โปรลิงผู้ชายอะ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ จริงเหรอ พี่นุ่นรอบแรกหนูก็หมดไปขนาดนั้นปะ พี่นุ่นรอบแรกหนูก็หมดไปขนาด นี่ต้องน้องลูกเกดเนี่ยวิ่งวิ่งฝ่าเลดโซนเขาไม่ใช่คนบาปแบบเราเว้ยเฮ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 ้ย อุ้ยตุก อุ้ยตุก ตุก น้องโดน red zone หรือน้องโดนยิงพี่แต่พี่มองเห็นเราตุก ไม่คือน้องหนูไม่รู้ว่าเน็ตหนูกระตุกหรือเน็ตน้องกระตุกไง โอ้ยพี่นุ่น น้องน่ารักทุกคนเลยเจ๊นุ่นต้องไปแล้ว จริงๆ ไปคิว <laughs> จริงๆ น้องน่ารักทุกคนเลย <laughs> พี่ดูดิ พี่ดูอะพี่ดู น่ารักปะล่ะ ดูดีๆ น้องน่ารัก แต่น้องอะ แต่น้องใช้ skin rare เหมือนหนู <laughs> น้องน่ารัก โอ้หนูมาเดี๋ยวก็ต้องปิดประตูเดี๋ยวจะเข้ามาทำไม เก็บไว้ท่านเดี๋ยวแป๊บนึงนะ